เอาไปไหน
ไปทำงาน แล้วหมีเจอ เจอพวกมันไงแล้วแบบมันก็บอกว่าเป็นโจรปะเนี่ยอะไรเงี้ย
อุ้ยอุ้ยเจ็บเจ็บ
เอ้ย Khunin เห็นปะ
เห็นเห็นผมมีปืนพกว่ะ
ไม่ต้องมา Khunin
One enemy remaining.
เก็บไปเก็บไปกู
คันท่อมใครอยากแลกกับปืนมังกรบ้างครับ
คนที่อะไรบอกผู้หญิงเป็นโจรวะในไซต์
Last enemy taken out.
โอ้โห
ไม่โดนเลยดิ
โหดเกิน
ไอ้ Khunin
มันอยู่ตรงเนี้ยเลยอ่ะ
Here.
โอ้ยเฮีย
โอ้ยเขาว่าไป
Last player standing.
ได้มาสองน็อตน็อต
เจ็บแล้วพี่
ไปบีนะตาหน้าจะเล่นเอไม่ได้
One enemy remaining.
เป็นแค่ที่สอง
กิ๊กแมวกิ๊กแมว
Thirty seconds left.
ไอซี่เล็งบนเลยล่างไม่มีหรอกมันเปิดแบบแล้ว
นี่ไงสติกเกอร์
<laughs>
ไงละมึง
Camera take. No more charges left.
แจ๋วแจ๋ว
Buried.
โอ้โหว่าจะไปเอาปืนเขาสักหน่อย
แล้วไปหรือใครอะมันมีวางเลยเฮ้ย
ไม่ร่วง
โอ้ย
อุ้ย
Where is everyone hiding?
One enemy remaining. Last player standing.
โอ้ติดกำแพงโอ้
กูเอะใจอะไรไม่ผิดเลยยาฮู
ถึกไป
หนีพี่ไว้
มีเปล่า
ไปหามามีกันกู
พี่เดินตามใครก็ไม่รู้
ผมขอปืนแล้วกัน
มามีอยู่ไหนอะฮิวให้หน่อย
นี่ดักบอกเลย มันมาคือ knock over เกม
ดูหลังให้
One enemy remaining.
You will not kill my ally.
One enemy remaining.
Three out of five.
ว้าวมาไหนวะ
Flawless.
โอ้โหโหดเกิน ตึงจัด
กลับไปหาเขาแล้วบอกเธอไม่รักเขา
กูรู้แล้ว Khunin กูเข้ามาตอนไหน กูเข้ามาตอนที่ไอ้สูตรกลมมันบัฟ พี อี ที่งานประมูลรถอะนั่นแหละกูเข้ามาตอนนั้น
มันรับตอนไหนวะ
มันบัฟ
กิมพร้อมเปล่าสามสอง
โอ้
โอ้หลายจัง
เฮ้ย
เป็นฝูงนี่
เอเอไม่น่ามีเลย
บี
อุ้ยอุ้ยเยอะเยอะ
ดึงรอบไม่มีนะ
โอ้ยจะแตก
กิมมีลูกกระตาปะ
โอ้ มือแม่งแข็งไปวะ
Healing you.
ไปไปเอาเลยเข้าหลังเลยหมดนั้นน่ะ
เฮ้ย
One enemy remaining.
มันมีมันอยู่ขวา
โหดโพด
เอา
ทางไหนบ้างละกัน
เอา
No more charges left.
มันแย่ไป
เธอบอกไม่ดี มันบูทได้ป่าวะ
โอ้บีก็ถ้าเล่นทนายผมแนะนำให้เล่นตรงนี้นะ เพราะมันจะดีกว่า กับอีกฝั่งหนึ่งข้างหน้า
พี่ตรงนี้เลยตรงนี้เลย
They were blind.
อ้าวไอ้ตันเน็ตหลุด
เกือบตายไป
อันนี้หลุดเหรอ
ดีที่เพื่อนมาช่วยก่อน
Let's keep it going.
เน็ตหลุดหรือโดนเข้าหลัง เพื่อเธอไปกับแกเท่านั้นโอ้เธอในฝันแต่เดียว เป็นตันเน็ตหลุดเหรอวะ
เฮ้ย เน็ตผมหลุด
ฝั่งนู้นมาเล่นไหวปะวะ
ฝั่งโน้นนะคนไทย
Camera taken out.
มาแล้วมาแล้ว
เอเต็ม
เคลียร์ฮัลโหล ไหวไหมไหวไหวไหมไหวไหวไหมไหว
โอ้ยแม็กเก๊ได้สอง
โอ้ อย่างเยอะเลยว่ะไม่รู้เล็งคนไหนดีลองเลงเหลือเกินว่ะ
มีอีกนะ เอ้ยมันขึ้นมาบนแล้วมั้งควินตัส เอ๊ะมันไปซ้ายปะเออเออเออ
One enemy remaining.
ตายแล้ว ฝั่งนู้นไม่น่าไหว
ตึงตึงตึง
มา
เธอบอกเธอไม่เอา
เอ้าจะเอาเหรอ
ไม่เอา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 
เน็ตหลุดเลย
เมื่อกี้จะโยน Spectre ให้
No more charges left.
ยัดเยียด Spectre ให้ไปเล่น
ตอบปั้มสามหนึ่งปรับปั้มสามหนึ่ง
แย่เลยดิ
Wow, my eyes are down. No more charges left.
เฮ้ยเอน่าจะเยอะ โอ้ยเฉียวหัวไอ้สัส บันไดบันได
อ่ะแย่เลยดิตัวปลอม
พี่พี่เก็บพี่โดนหนึ่งร้อยหนึ่ง นั่นน่ะ
One enemy remaining.
I saw your
พี่เชื่อพี่เชื่อขอเอาเถอะรถรถเปิดเปิดเปิด
อยู่ไหนอะ
ตรงไปตรงไปขวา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 ไม่ทันละ
ของหมีเองอะ
ก็ขอตังค์มาสิ
Reloading. Need a drop.
โอ้ยมีแต่คนรวยป่ะ เป็นนี้แล้วกัน
เอาไอคิมซื้อยังอะ
จบแล้วพี่
ผมจะปาตรงนี้นะครับผม
ถ้าชนะอย่างนี้ทั้งวันก็ก็นะ immortal กันแล้วแหละ
สวยอีรู้อันตายแล้ว
เยอะจัดสามตัวฟังสามตัวตรงผมสามตัว
ไอ้เหี้ย
ยิงไปยิงไปยิงไป
One enemy remaining.
ไม่ต้องทำไว้แล้วเราอยู่ฐานดีกว่า
อยากแพ้มั้งวะ
เออพี่คิมอันนี้ใช่ไหมที่เป็นที่เป็นหมาป่า
อันไหน
คาแรคเตอร์พี่อะ
สเปกเตอร์
ที่ตอนยิงแล้วมันหมาป่า
มึงยังไม่ให้กูดูเลย
เอ้าที่ทิ้งเมื่อกี้
ว่าหวีอย่างบัฟอะ
นี่ไหนกูอยู่นี่
คนไทยแน่นอน
เนี่ย
เอาเหรอ
ของใครอะ
ไม่รู้วะเอ้ยเอ้ยของกูของกูไอ้สีดำม่วงทอง
เออใช่ม่วงทอง
One down.
บี บีมั่งแหละบีมันต้องมามั่งแหละ
เดี๋ยวฮิวเดี๋ยวฮิวเฮ้ยมันบีแล้ว
Spike planted.
เจอซะดังเลย
One enemy remaining.
โอ้ยเกือบตายไปเมื่อกี้
อันนั้นน่ะด่า
ก็ What the
พี่แตก
Defenders win.
เฮ้ยไม่เป็นไรครับผมก็ชนะแล้วผมก็ช่วยกดไลค์กดแชร์กดตามให้ผมด้วยไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนนะครับผมโอ้
เสียวอะดิ
เอ็ม วี พี อีกแล้วดิ
โอเคครับผมก็ไปนะครับผมโดนดีละผมงอนดีผม
โกสามแล้วดิ
แล้วซิว่าสองแล้ว
โอเคครับผม
เจอโกสามแล้ว
ช่วยไลค์กดแชร์ผมด้วยไปละ
ตาต่อไปแพลตินัม
เฮ้ยผมบอลสามแล้วว่า